และยังมีคำลือว่าถ้าตอนกลางคืนคุณเห็น ฝุ่นเท้าของเด็กเล็กใต้ตู้หรือได้ยินเสียงหัวเราะอย่าหัวเราะกลับเด็ดขาด เพราะหากคุณหัวเราะเด็กในตู้จะรู้ว่า คุณยอมเล่นด้วยแล้ว และเขาจะออกมา เพื่อเล่นซ่อนหากับคุณ
ยายทมพร้อมจะพาทุกๆท่านไปพบเรื่องหลอนๆแล้วนะลูกเอ๋ย
บ้านยายทมหลังปลายนาเคยมีตู้เสื้อผ้าเก่าตั้งอยู่ในห้องเล็กด้านหลังตู้นั้นใครๆก็รู้ว่าห้ามเปิดไม่ใช่เพราะกลัวของเก่าแต่เพราะเคยมีคนเปิดแล้วไม่ได้ปิดกลับเอง เมื่อ30กว่าปีก่อนมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อบัวเขียวอายุราว9 ขวบ เด็กคนนั้นเป็นลูกคนงานในนาขี้อายไม่ค่อยพูด มีแต่รอยยิ้มฝืดๆและนิสัยแปลกๆ ทุกเช้าก่อนแม่จะพาไปนาบัวเขียวมักเดินมาหน้ากระท่อมยายทมแล้วพูดคนเดียวว่าวันนี้เขาจะเล่าเรื่องอะไรให้ผมฟังนะ ชาวบ้านว่าบัวเขียวถูกชะตากับยาย แต่บางคนกระซิบว่าเด็กคนนั้นไม่ได้อยู่คนเดียว เช้าวันหนึ่งแม่ของบัวเขียววิ่งหน้าตื่นมาขอความช่วยเหลือ ลูกชายหายตัวไปทั้งที่นอนอยู่ข้างๆเหลือเพียงตุ๊กตาผ้าเย็บมือวางอยู่บนหมอนตัวเดียวกันกับที่ยายทมเคยให้ไว้ ชาวบ้านช่วยกันหาในป่าในนาใต้ถุนบ้าน แต่ไม่มีใครคิด จะเข้าไปดูในตู้เสื้อผ้าที่อยู่ในห้องยายทม เพราะเมื่อใครก็ตามพยายามเปิดอบบานตู้จะขัดเหมือนมีแรงต้านอยู่จากข้างใน และเมื่อมีคนหนึ่งฝืนเปิดเสียงหัวเราะเด็กเบาๆก็ดังขึ้นมา ฮิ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  ตำนานเริ่มแพร่กระจายมีคนได้ยินเสียงร้องไห้จากในตู้ มีเงาเล็กๆวิ่งผ่านพื้นทุกคืน และมีเสียงกระซิบว่าแม่หนูหนาว ยายทมไม่พูดเรื่องนี้กับใครนอกจากคืนหนึ่ง มีคนเห็นยายทมนั่งข้างตู้คุยเบาๆว่า เขาไม่ออกหรอกจ้ะ นอกจากจะมีคนเข้าไปอยู่แทน คืนพระจันทร์เต็มดวงปีต่อมา มีเด็กหญิงวัย7 ขวบหายไปจากบ้าน หายไปพร้อมกับตู้เสื้อผ้าที่พ่อแม่เพิ่งซื้อมาวางไว้ในห้อง พอชาวบ้านรู้ว่าตู้มาจากบ้านยายทมที่รื้อแล้ว ทุกคนจึงพยายามเอาตู้ไปเผาทิ้ง แต่ตู้กลับเปิดเองขึ้นมาทั้งๆที่ไม่มีใครแตะ ด้านในมีเพียงตุ๊กตาสองตัว หนึ่งเก่าและหนึ่งใหม่ ไม่มีรอยไหม้ ไม่มีเศษผ้าไหม ไม่มีร่องรอยไฟเลยแม้แต่นิดเดียว จากนั้นมาไม่มีใครกล้าเก็บตู้เสื้อผ้าไม้สักแบบโบราณไว้ในบ้านอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นตู้จากตลาดเก่า ตู้จากบ้านร้าง หรือตู้จากญาติที่ตายอย่างลึกลับ และยังมีคำลือว่าถ้าตอนกลางคืนคุณเห็น ฝุ่นเท้าของเด็กเล็กใต้ตู้ หรือได้ยินเสียงหัวเราะ อย่าหัวเราะกลับเด็ดขาด เพราะหากคุณหัวเราะ เด็กในตู้จะรู้ว่า คุณยอมเล่นด้วยแล้ว และเขาจะออกมา เพื่อเล่นซ่อนหากับคุณ จนกว่าคุณจะหาไม่เจอ ยายทมเก็บเขาไว้ในตู้ เพราะข้างนอกมันน่ากลัวกว่า อยากรู้ไหม ใครอยู่ในตู้ตอนนี้ เจอกันตอนหน้าถ้าเธอยังนอนหลับอยู่คนเดียว
เรื่องของยายยังไม่จบนะลูกเอ๋ยถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กด Share และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปหลอนๆใหม่ๆกันได้นะลูกเอ๋ย